ผมเนี่ยอายุ 39 ปี โรคประจำตัวก็คือ GAD ก็คือภาวะวิตกกังวลทั่วไป คุณหมอให้ยาโคนาซิแพมกับบูโฟพิออน ทราโซโดน ยานอทริปไทลีน อย่างละ 1 เม็ดก่อนนอน ปัญหาคือทำอย่างไรก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศ แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวนะครับ เลยปรึกษาคุณหมอเรื่องการปรับยา คุณหมอก็เลยให้ยาฟลูออกซิทิน แทนยานอทริปไทลิน ซึ่งทำให้มันไม่มีอารมณ์เนี่ยนะคะ อาการก็ดีขึ้นค่ะคุณหมอ แต่เขาบอกว่าหลังจากทานไปแล้วเนี่ยยาที่เปลี่ยนมาเนี่ยอาการก็คือมันเหนื่อยง่ายค่ะคุณหมอ แต่ก็ไม่กล้าปรึกษาคุณหมอเรื่องปรับยาอีกแล้ว กลัวคุณหมอจะกลับไปใช้ยาตัวเดิม แล้วมันก็ทำให้ไม่เกิดอารมณ์ รบกวนหน่อยค่ะว่าผมต้องทำยังไงดีค่ะคุณหมอ
อ๋อค่ะก็ Generalized Anxiety Disorder นะคะ GAD ก็คือเป็นโรคภาวะวิตกกังวลทั่วไปก็มียาสงบประสาทยาปรับสารเคมีในสมองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ยาพวกนี้ไม่ทำให้เหนื่อยค่ะดังนั้นถ้าคุณเหนื่อยคุณกลับไปตรวจเลยค่ะว่ามีโรคอะไรนะคะแทรกซ้อนเข้ามาส่วนใหญ่ยากดระบบประสาทสมองเนี่ยนะคะหรือไปเปลี่ยนสารเคมีสมองก็จะทำให้มีทั้งลดความต้องการทางเพศนะคะหรือทำให้การความต้องการทางเพศดีขึ้นก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดังนั้นการเปลี่ยนยาก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะทีนี้เรามีภาวะนี้อยู่เราก็อาจจะต้องใช้ยานะถ้าเรามีความรู้สึกเหนื่อยไปตรวจเลยค่ะมันเหนื่อยอะไรเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยเพราะมีโรคแทรกเหนื่อยเพราะอ้วนไหมนอนไม่หลับไหมกรนไหมนะคะก็สรุปว่ายาไม่ทำให้เหนื่อยนะคะก็ถ้ามีอาการเหนื่อยก็ไปพบแพทย์ว่ามันมี
ค่ะ
โรคอะไรอย่าไปคิดว่าเป็นผลจากยาอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อันนี้ต้องตัดความที่ไม่กล้าปรึกษาหมอเรื่องปรับยานะคะ อันนี้มีความจำเป็นที่ต้องบอกคุณหมอด้วยนะคะว่าเราเปลี่ยนยาแล้วเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะได้ปรับกันไปเรื่อยๆให้มันเป็นอะไรที่เหมาะสมกับตัวเรานะคะ อันนี้ฝากถึงผู้ที่ถามมาด้วยนะคะ
รักคืออะไร